สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะก็เจอกันกับต้าอีกแล้วนะคะก็ วันนี้นะคะก็กำลังจะไปที่โรงเรียนนะคะก็ดูให้ดูสภาพนะคะตอนนี้ ฝนตกนะคะบรรยากาศดู อ๋อ ฝนตกนะคะ ให้ดูบรรยากาศตอนนี้ ใบไม้ร่วงเต็มหมดเลยนะคะ โอเคเดี๋ยวเราจะเดินไปขึ้นรถนะคะโอเค ค่ะนี่ก็ ฝนตกหยุดเมื่อคืนนี้นะคะตอนนี้ก็เวลา ประมาณ เก้าโมงนะคะเก้าโมงเช้าก็ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศช่วงฝนตกนะคะอากาศตอนนี้ก็ประมาณสิบกว่าองศานะคะก็เย็นๆนะคะ คนก็ออกไปทำงานบางคนก็ไปเรียนนะคะคือตอนนี้ต้าไม่ได้ทำงานนะคะก็ไปเรียนใกล้จะจบแล้วล่ะค่ะนะคะ พอดีมันเป็นคอร์สเรียนภาษาอิตาเลียนนะคะก็เดี๋ยวเราไป ดูข้างหน้ากันเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวต้าจะหยุดกล้องไว้เพราะว่า ต้าใส่รองเท้าส้นสูงแล้วมันก็ กล้องมันสั่นนะคะ โอเคตอนนี้เรามาเดินมาถึงทางที่เราจะมารอรถบัสแล้วนะคะ ก็ เราจะข้ามฝั่งนะคะไปฝั่งโน้นนะคะ คือปกติแล้วต้าก็จะไปขึ้นรถบัสอยู่ตรงป้ายตรงโน้นนะคะที่เป็นสีเหลืองๆคือถ้าเราจะเข้าไปในเมืองนะคะก็คือในตัวโรมนะคะเราจะไปเส้นนี้นะคะ ที่รถเขาเดินเข้าไปฝั่งนี้นะคะถ้าไปทางนี้นะคะก็จะไป เข้าตัวในตัวเมืองนะคะก็คือไปตัวในตัวเมืองเมืองโรมนะคะ แต่ถ้าเราเนี่ยเราจะต้องข้ามฝั่งไปขึ้นรถฝั่งนู้นนะคะที่ที่รถบัสมานะคะคือเราจะไปโรงเรียนมันจะออกไป เส้นนอกโรมนะคะ ก็จะไปทางพอพอร์ตาดิโรมาก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรศูนย์ช้อปปิ้งนะคะที่ใหญ่ที่สุดของของโรมนะคะ ก็เดี๋ยวเรารอข้ามถนนไปฝั่งโน้นนะคะ ตอนนี้ให้ดูบรรยากาศตอนนี้ฝนตกโอเคเราข้ามแล้วนะคะ รถรถคันนี้มาอย่างเร็วเลย โอเคเดี๋ยวเราจะเดินไป ขึ้นตรงนี้ต้าเคยถ่ายให้ทุกคนดูแล้วนะคะ ก็จะเป็น ใน TikTok นะคะอันนี้ก็บรรยากาศดีมากเลยนะคะเขียวให้ดูบริเวณรอบๆนะคะ รถบัสมาแล้วแต่ว่าน่าจะไม่ใช่รถ ต้าจะขึ้น เบอร์เก้าสิบนะคะเบอร์เก้าสิบ โอเคแล้วเราจะเดินไปฝั่งโน้นนะคะ คือ คือเพื่อนดู อ่ะเราจะไปขึ้นตรงนั้นนะคะ โอเคเดี๋ยวเราจะเดินดูบรรยากาศตรงนี้นะคะพอดีต้าไม่ได้ใส่ สายไม้นะคะก็เดี๋ยวจะพูดกับตะโกนตะโกนหน่อย <laughs> ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศรอบๆนะคะก็ ปวดหัวหน่อยนะคะไม่ไม่ได้เอาไม้กันสั่นมา โอเคเราเดินมาถึงป้ายตรงนี้นะคะจะให้เพื่อนๆดูวิธีการขึ้นรถนะคะให้เราสังเกตป้ายที่เขา ขึ้นไว้อย่างนี้นะคะมันจะมีป้ายตรงโน้นก็จะมีอีกที่หนึ่งนะคะให้ดู หมายเลขนะคะมันจะมีสามสามแปด สามห้าหนึ่ง หกหกเก้าศูนย์นะคะ ก็จะเป็น รถเขาจะมาจอดตรงนี้นะคะหมายเลขตรงนี้เราต้องดูว่าหมายเลขตรงนี้นะคะ มันจะไปถึงไหนเส้นทางไหนที่เราไปหรือเปล่านะคะอยู่ที่นี่เราสามารถใช้ Google Map ได้นะคะอีกป้ายหนึ่งจะอยู่ตรงนู้นนะคะเราก็ดูว่าหมายเลข ที่เขาเขียนเนี่ยก็คือ เขาจะจอดนะคะเขาจะจอดให้ ถ้าไม่มี เบอร์รถที่เราจะไปเนี่ยอยู่ตรงป้ายนั้นเขาก็จะไม่จอดนะคะเขาจะวิ่งผ่านเลยเขาจะไม่จอดให้นะคะฝั่งโน้นก็จะเป็น เส้นที่เขาจะเข้าไปในเมืองนะคะ ส่วนฝั่งนี้เขาก็จะไปอีกเส้นทางหนึ่งนะคะเวลาเราจะ ไปเราจะไปอีกเส้นหนึ่งเวลากลับเราก็ต้อง ตรงกันข้ามนะคะกับ กับทางตรงกันข้ามโอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะรอรถนะคะรถมาถึงแล้ว โอเคตอนนี้เราขึ้นมาบนรถแล้วนะคะ ค่ะตอนนี้เราก็อยู่บนรถแล้วนะคะเดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางไปที่โรงเรียนประมาณห้าป้ายเดี๋ยวเรา ไปดูที่โรงเรียนนะคะ ตอนนี้เราลงรถแล้วนะคะ เราก็ จะข้ามถนนนะคะเดินไปที่โรงเรียนนะคะเราจะข้ามถนนไปฝั่งโน้นนะคะ วันนี้เรามีร่มด้วย วันนี้เรามีร่มด้วยนะคะ เพราะว่าฝนตกนะคะ ดู อันนี้ก็จะเป็นถนนที่เรามานะคะ ท้องฟ้าคือวันนี้ฝนตกนะคะดูฝั่งโน้นนะคะอันนี้ก็จะให้ดู บริเวณ ถนนใหญ่นะคะ นอนอันนี้เราก็จะเดินเข้าไปในซอยนะคะเพราะว่าโรงเรียนเราอยู่บนเขานะคะ โน่นโรงเรียนอยู่ฝั่งโน่นนะคะเราต้องเดินไปอีกนะคะ โอเคเราจะเดินไปฝั่งโน้นนะคะเดี๋ยวต้าจะตัดเป็นช็อตๆนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ มันจะยาวไป โอเค อันนี้เพื่อนดูนะคะ ที่เพื่อนๆเห็น อันนี้ก็คือจะเป็นต้น มะกอกนะคะ ลูกมะกอกที่เขาทำที่เขาเอามาทำไอ้ น้ำมันมะกอกนะคะ คือตอนนี้ก็ กำลังเป็นลูกนะคะ มันก็ไม่ดกเท่าไหร่ อันนี้ก็จะให้เพื่อนๆดู นะคะ เห็นไหมคะลูกมัน ก็จะเป็นลูกสีเขียวๆตรงเนี้ย ก็จะมีลูกสีดำ อันนี้คือเขาเก็บแล้วเขาก็จะไป รีดนะคะ ไปคั้นเป็นน้ำมันออกมานะคะโอ้อันนี้ก็เป็นต้นเฟื่องฟองนะคะ เดี๋ยวจะเดินไปด้านบนนะคะเราต้องเดินไปอีกนะคะ ประมาณเกือบสองร้อยเมตรนะคะ เดินอ้อมขึ้นบนภูนะคะ เดี๋ยวก่อนให้ดู บริเวณรอบๆนี่ก็จะเป็นพวกอพาร์ตเมนต์คนอยู่ ที่คนอยู่นะคะ เนาะเราก็จะเดินขึ้นไปฝั่งโน้นนะคะ ก็จะเป็นตึก เต็มไปด้วยตึกอพาร์ตเมนต์ทั้งนั้นเลยนะคะ ค่ะตอนนี้เราก็เดินมาครึ่งทางแล้วนะคะ ทุกคนก็ตอนนี้นะคะก็ <laughs> คือใส่แมสตลอดนะคะ ก็อยู่บนรถเราก็ ห้ามถอดนะคะ ก็ต้องใส่นะคะ ก็เดี๋ยวเรากำลังจะเดินขึ้นไปข้างบนนะคะ เดี๋ยว มันก็จะครึ้มๆมืดๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไป ดูฝั่งโน้นนะคะ จะจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูห้องเรียนวันนี้นะคะ ก็ วันนี้อากาศ ครึ้มๆนะคะ ครึ้มๆหน่อย โอเค เดี๋ยวเรา ไปกันเลยจ้า ให้เพื่อนๆดูทางขึ้น ไปโรงเรียนนะคะ เราต้องเดินขึ้นเขานะคะ เราต้องเดินขึ้นเขานะ มันยาวขึ้นไปอย่างนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปนะคะ โอเค เราก็เดินมาถึงใกล้ละใกล้จะถึงโรงเรียนแล้วนะคะ พอดี ไม่ได้ถ่ายให้ตอนขึ้นบนเขา ตอนขึ้นเดินขึ้นมานะคะ เพราะว่า มันจะยาวเกินไปนะคะ โอเค โรงเรียนเด็กตัวนี้นะคะ ก็คือสถานการณ์ที่โรมนะคะ ก็มันเปลี่ยนมาอยู่ใน สีส้มแล้วนะคะ ก็คือโซนสีส้มสีแดงนะคะ ก็เขาเรียกว่าอยู่ในช่วงของ โคโรนาไวรัสนะคะ ก็ ทุกคนก็กลัวนะคะ ให้ดูแมว แมว มันกลัวกล้อง โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงโรงเรียนแล้ว นะคะ <laughs> เด็กหน่อย เจ้าเจ้า ตอนนี้เราก็มาถึงโรงเรียนแล้วนะคะ Ciao ciao.
Siamo l'elite, siamo l'elite dell'elite!
È un influencer!
In televisione siamo, mamma ti voglio bene! Ti voglio tanto bene!
Ciao a tutti!
Seguitemi, seguitemi su YouTube!
Ciao Roma!
YouTuber!
Ciao!
Ciao! เด็กน้อยอยากออกกล้อง บอกว่ายูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์อยู่ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงโรงเรียนแล้วนะคะ ก็ยังรอเพื่อนๆอยู่ ถอดก้อนถึงบึด ถอดหน้ากากแป๊บหนึ่ง เพื่อนก็ทยอยมาแล้วนะคะ ก็เมื่อกี้เด็กๆนะคะ เห็นเห็นเราถ่ายวิดีโอนะคะ เขาก็ ร้องใส่กล้องใหญ่เลยนะคะ เขาบอกว่ายูทูบเบอร์ใช่ไหมยูทูบเบอร์ใช่ไหม เขาอยากออกกล้องนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในห้องเรียนกันนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ก็รอให้ คุณครูเขาเอาเขาเอาหน้ากากนะคะ มาเปลี่ยนให้ให้เราก่อนนะคะ แล้วเขาก็จะให้เราล้างมือด้วยแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็จะเข้าไปในห้องนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเพื่อนนะคะที่ที่มาเรียนด้วยกัน อันนี้ก็จะเป็นโรงเรียนการศึกษาผู้ใหญ่นะคะ โอเค เดี๋ยวเราค่อยเข้าไปดูในห้องเรียนนะคะ เจ้า Bene tu? Bene. เพื่อนนะคะ เพื่อนเพื่อน มีแต่คน ต่างประเทศทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในนะคะค่ะ ตอนนี้เราก็เปลี่ยนหน้ากากแล้ว เราเข้าไปข้างในนะคะ โอเค ตอนนี้เรา มาห้องเรียนแล้ว Buongiorno.
Ciao Kita, buongiorno. No, non mi sembra che tu sei iscritta.
ตอนนี้เราก็มาในห้องเรียนแล้วนะคะ
No, vediamo.
นี่เราก็อยู่ในห้อง ห้องเรียนนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้
Voi però a me me lo dovete dire quando viene una nuova. Lei, se tu ti sei iscritta l'anno scorso a Fidene, venivi con me?
No, no, Fidene no.
Qua?
Qua.
Sei iscritta qui? E con quale maestra andavi?
Non জানি না। মনে হয়।
Con la maestra Antonella andavi?
ছিল তো তাই। হ্যাঁ।
พี่จะนั่งน้ำน้ำเป็นสีน้ำ
เครียดเลย ฮะ ไม่รู้มีมีเรียน ถ่ายวิดีโอนะ โอเค อันนี้เราก็มาถึงห้องแล้ว ซูเปอร์ อันนี้ก็รอเพื่อนๆอยู่ อันนี้พี่แอนนะคะ พี่สาวตัดผมมาใหม่สวยเลย <laughs> ตัดผมสั้น อันนั้นคุณครู คุณครูนั่งอยู่
Ciao, buongiorno. Bene, tu?
นี่ก็จะเป็นโปสเตอร์ที่อยู่ด้านข้างห้อง อ๋อ อันนี้เพื่อนใหม่ อันนี้เพิ่งเวลาประมาณเก้าโมงนะคะ สิบโมง
Da quando tu puoi venire, perché dobbiamo fare l'iscrizione.
นักเรียนนะคะ นักเรียนประถม
Tu ce l'hai tutti i tuoi documenti?
ดูแต่ละคนนะ
Adesso? Solo questo?
ตอนนี้ยังมาไม่ครบนะคะ
Adesso qui ce l'hai?
ยังมาไม่ครบ
Fai vedere.
โอเค เดี๋ยวเราเรียนก่อนนะคะ เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่ โอเคค่ะ
Buongiorno.
เจอกันใหม่ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ ไปค่ะ